เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ผม ATK The CS เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นบวกกับบอกตำแหน่งกล่องทั้ง map นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทั้งวิธีหา arrow และวิธีขายของและวิธีซื้อ arrow นะครับ วิธีเก็บ Stand ด้วยใช่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก สนามนะครับ ถ้าแบบว่ามันเกิดฝั่งนู้นมันจะมีสองฝั่งนะครับ นี่มันจะมีฝั่งนี้กับฝั่งนู้น ให้เดินมาตรงสนามก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะ เดี๋ยวมาทางด้านซ้ายก่อนนะครับ แนะนำว่าถ้าเดินหากล่องให้ใช้ Stand ที่มัน warp ได้แบบ skill พิเศษ warp นี่นะครับกล่องจุดแรกก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนเอากล่องนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอปรับเสียงก่อน นี่นะครับ นี่ครับเริ่มจากตรงนั้น แล้วก็เดินมาตรงนี้ ปึ๊บ นี่นะครับกด warp แล้วก็มาตรงนี้ต่อ นี่ครับมันจะเป็นเส้น เดินมา เดินต่อมา นี่นะครับ โอเค แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ จุดที่4ปึ๊บแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ ตรงนี้เลี้ยวขวา ตรงนี้ใครจะไม่เก็บก็ได้นะครับ เพราะมันอยู่ไกล แต่ว่าผมแนะนำให้เก็บไว้นะ มันจะได้เดินแบบเฉียงไปตรงนี้เลย อันนี้5อันที่แล้ว5อันนี้6ครับ6ของที่6นะ ต่อไปต่อไป ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆก็จะเห็น NPC ตัวนี้ครับ ซึ่ง NPC ตัวนี้เอาไว้ re skin นะครับ skin ของ Stand ที่ถืออยู่ที่ใช้อยู่ นี่กล่องที่7ครับ ซึ่งราคาในการ reskin ก็ 5,000 บาทนะครับ ต่อไปต่อครับ นี่ครับเดินอ้อมมา แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งกล่อง กล่องที่8นะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับเดินมาตรงนี้เลี้ยวขวา แล้วก็จะมีบนนี้อีกหนึ่งกล่อง นี่ โอเค แล้วก็ลงมาไปตรงนี้ มาตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็ลง แล้วก็อันนี้กล่องที่9ไหมกล่อง9หรือ10แล้วไม่รู้ ตรงนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้ แล้วก็เดินยาวมาตรงนี้ แนะนำว่าให้หากล่องในเซิร์ฟวีนะครับ เซิร์ฟรวมมันจะไม่ค่อยมี นี่นะครับ กล่องที่ 11 มั้ง น่าจะ โอเค ตรงไปต่อนะครับ นี่ก็ใกล้ถึงสุดท้ายละ จริงๆมันจะมีกล่องตรงนี้กล่องหนึ่งนะครับ ผมพาไปดูก่อน นี่จะมีกล่องตรงนี้กล่องหนึ่ง แต่ใครจะไม่เก็บก็ได้นะครับ มันต้องแบบว่าเดินอ้อม แบบเก็บกล่องนี้แล้วก็เดินอ้อมมาตรงนี้ โอเคนะ นี่ครับกล่องสุดท้าย กล่องที่14มั้ง น่าจะ14นี่ครับ ส่วน วิธีหา Arrow นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเก็บกล่องไปก็น่าจะเห็นแล้ว นี่นะครับ ได้ Arrow กับโลกากะมา ซึ่งใครที่ไม่เคยเล่นแล้วเข้ามาก็นี่ครับ เดินหากล่องตามที่ผมบอก แต่แนะนำให้เล่นในเซิร์ฟวีนะ โอเค ส่วน dummy พวกนี้ก็ต่อย นี่ครับ วิธีเอากล่องก็แค่กด นี่ มันก็จะมีโอกาสได้ของแบบหน้ากากนี่ครับ ถ้ากดใช้ก็ได้แวมไพร์ ส่วนวิธีขายของนะครับ ก็มากดคุยกับตัวนี้ นี่ ซึ่งเรามีอะไรก็กดขายไปได้เลย นี่ผมมี Arrow ผมก็จะกดไปเรื่อยๆ โลกากากะนะครับ แล้วก็ นี่ครับ แต่เราจะขายได้ราคาน้อยหน่อย แต่ก็ ถ้าใครไม่ได้ของเกลือๆก็เอาไปขาย ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอน ซื้อของ เขาเรียกว่าซื้อของได้ไหม นั่นแหละ นี่ ซื้อของนะครับ แอนก็จะราคาแพงหน่อย ใช่ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ ผมแนะนำให้ไปเก็บกล่องดีกว่า มันคุ้มกว่า และตัวนี้ก็คือ ตัวเก็บ Stand นะครับ ซึ่ง ถ้าอยากได้ช่องเพิ่มก็นี่ครับ 35,000 หรือเติม ซึ่งตอนแรกมันจะให้ราคา 2,500 หรือ 3,500 แล้วไม่รู้ครับ ปลดล็อกอีกหนึ่งช่อง ตอนแรกมันจะมีแค่3ช่องนะครับ ให้ปลดล็อกอีกช่องหนึ่ง ส่วน 35,000 นี่ก็ลำบากหน่อย นี่นะครับ ก็เก็บ Stand ได้ ก็จะเก็บ Stand ก็กด มันจะเป็นช่องให้กดอะก็กดแบบนี้ มันก็จะเปลี่ยนให้ แต่ถ้าติด In Combat อยู่มันก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเหลืออะไรอยู่ สองหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่สอนบอกหาแบบ จุดกล่องแล้วก็ต่างๆ ซึ่ง นั่นแหละ <laughs> ผมแนะนำให้ทำในเซิร์ฟวีนะครับ ถ้าทำในเซิร์ฟรวมมันก็จะ โดน ลุมสกรรม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จบแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ